สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคำเทศนาบนภูเขาวันนี้เรายังคงอยู่ในตอนที่1นะคะว่าด้วยเรื่องประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ครั้งที่แล้วจำได้ไหมคะเราดูกันไปแล้วนะคะสำหรับ4คุณลักษณะแรกนะคะวันนี้เราจะต่อ4คุณลักษณะสุดท้ายนะคะว่าด้วยเรื่องผู้เป็นสุขนะคะ ในพระธรรมแมทธิวนะคะพี่น้องคะถ้าเรามีพระคัมภีร์ก็เปิดดูตามหรือดิฉันจะอ่านให้ฟังนะคะในพระธรรมแมทธิวบทที่5ข้อที่7นะคะพูดว่ากล่าวว่า คนที่มีใจเมตตาก็เป็นสุขเพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับพระเมตตาตอบ พี่น้องคะสังคมไทยนะคะสังคมไทยเป็นสังคมนะคะที่เน้นเรื่องความเมตตากรุณาด้วยเหมือนกันนะคะแล้วเราจะพบคำว่าเมตตากรุณาสองคำนี้มักมาคู่กันเสมอเลย ในพระคัมภีร์ไทยฉบับ 1971 นะคะแปลข้อนี้ว่าบุคคลที่มีใจกรุณา แต่ในฉบับ 2011 นะคะเปลี่ยนเป็นคำว่าคนที่มีใจเมตตา คำว่าเมตตาเป็นอย่างไรเมตตาคือความเป็นมิตรนั่นเองมีจิตใจห่วงใยสงสารปรารถนาดีแล้วก็ยินดีที่จะอนุเคราะห์โดยไม่มีเงื่อนไข ปรารถนาที่จะให้คนอื่นนะครับหรือปรารถนาที่จะเห็นคนอื่นเนี่ยมีความสุขพ้นจากความทุกข์โดยไม่คาดหวังว่าจะได้อะไรตอบแทน พี่น้องครับพระเยซูไม่ได้ระบุนะคะว่าสาวกของพระองค์เนี่ยต้องแสดงความเมตตากับใครหรือต่อคนประเภทใด พระองค์ไม่ได้บอกว่าคนที่เราต้องไปเมตตาด้วยเนี่ยคนนั้นควรจะต้องเป็นคนที่ประสบความทุกข์ยากลำบากเป็นคนที่ถูกทำร้ายร่างกายหรือว่าเป็นคนที่หิวโหย แต่ว่าพี่น้องคะจากชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์นะคะพระองค์ทรงสำแดงนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยนะคะต่อการเป็นคน ที่มีจิตใจเมตตาเราพบว่าพระองค์ทรงเมตตาคนทุกประเภทเลยนะคะรวมถึงคนที่ทำผิดต่อพระองค์ด้วยพี่น้องคะรวมถึงคนที่สมควรจะถูกลงโทษคนที่สังคมรังเกียจแท้จริงแล้วพระองค์ทรงพระเมตตาต่อทุกคนทุกประเภทและทรงเมตตาอย่างไม่หยุดยั้ง ดังนั้นเองนะคะประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์จึงต้องเป็นคนที่มีความเมตตาแบบเดียวกับที่พระเยซูคริสต์มีด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะพี่น้องคะความเมตตายังเรียกร้องการให้อภัยด้วย คริสเตียนได้รับความเมตตานะครับได้รับการอภัยจากพระเจ้า เราเองได้รับการกลับใจอย่างแท้จริงและความจริงนี้นะครับทำให้เราเองเนี่ยต้องมีความพร้อมนะคะในการที่จะให้อภัยผู้อื่นสำแดงความเมตตาต่อผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไขเหมือนกันนะคะฉันใดก็ฉันนั้นนะคะพี่น้องคะพระสัญญาของพระเจ้าในข้อนี้คือว่าเราจะได้รับพระเมตตาตอบที่จริงเราเนี่ยได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าก่อนแล้วนะคะและเราก็สำแดงเมตตานั้นต่อคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันสองสิ่งนี้จึงแยกจากกันไม่ได้เลย คุณลักษณะต่อไปนะคะในพระธรรมแมทธิวบทที่5ข้อที่8คนที่มีใจบริสุทธิ์ก็เป็นสุขเพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้เห็นพระเจ้า พี่น้องคะ พระคัมภีร์เนี่ยเวลาที่พระคัมภีร์พูดถึงใจใช่ไหมคะ ใจเนี่ยจะหมายถึงศูนย์รวมความคิด ศูนย์รวมของชีวิตถ้าคิดดีความประพฤติก็ดี ยิ่งไปกว่านั้นนะคะเมื่อเรามาเป็นประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์เราเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงใจใหม่แล้วพระธรรมเยเรมีย์บทที่31บอกไว้ เราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่2โครินธ์บทที่5ข้อที่17พี่น้องคะหัวใจใหม่ของเราจึงเป็นแบบพระทัยของพระเจ้า นอกจากนี้นะคะคำว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์แปลว่าอะไรคะบริสุทธิ์ในที่นี้นะคะหมายถึงสะอาดนั่นเองสะอาดก็คือไม่มีรอยเปื้อนไม่สกปรกไม่มีมลทินไม่มีสิ่งใดเจือปน ดังนั้นใจบริสุทธิ์จึงหมายถึงใจที่อุทิศตนนะครับดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เรายอมหมด เรายอมที่จะมอบทั้งหัวใจนะยอมหมดนะครับให้กับพระเจ้า พี่น้องคะ แล้วเราจะมีใจบริสุทธิ์ได้อย่างไร พระธรรมสดุดีนะครับแนะนำเรานะครับในสดุดีบทที่119ข้อที่9ถึงข้อที่11บอกว่าหนุ่มๆจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรก็โดยระแวดระวังตามพระวจนะของพระองค์เรายังบอกว่าข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ดังนั้นพี่น้องคะสำคัญมากที่คริสเตียนนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นคริสเตียนมากี่ปีแล้วก็ตามนะคะเรายังคงต้องสะสมพระวจนะอ่านพระคำของพระเจ้าเสมอๆเพื่อเป็นการระแวดระวังใจของเราให้บริสุทธิ์นั่นเอง พี่น้องคะคนที่มีใจบริสุทธิ์ผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาได้เห็นพระเจ้า พี่น้องคะพระสัญญานี้นะครับแน่นอนลูกของพระเจ้านะครับต้องตระหนักดีนะครับเราต้องตระหนักในการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าและเราจะได้เห็นพระเจ้าจริงๆนะเมื่อได้ไปอยู่ชั่วนิรันดรกับพระองค์ เหมือนอย่างที่ท่านยอห์นนะฮะกล่าวไว้ในพระธรรม1ยอห์นบทที่3ข้อที่2นะคะบอกว่าเรารู้ว่าเมื่อพระองค์จะเสด็จมาปรากฏนั้นเราทั้งหลายจะเป็นเหมือนพระองค์เพราะว่าเราจะเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นอยู่นั้นพี่น้องคะประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์จึงตั้งตารอคอยวันนั้นขอบคุณพระเจ้านะคะ คุณลักษณะที่3อยู่ในมัทธิวบทที่5ข้อที่9นะคะบอกว่า คนที่สร้างสันติก็เป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเขาทั้งหลายว่าเป็นลูก พี่น้องคะคนที่สร้างสันติในที่นี้นะคะไม่ได้หมายถึงคนที่แบบรักสงบ ชอบอยู่โดดเดี่ยวแยกตัวออกไปมีโลกส่วนตัวไม่ยุ่งกับใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครยุ่งด้วยไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่ว่าคนที่สร้างสันติในที่นี้นะคะหมายถึงคนที่ไม่เพียงแต่ไม่สร้างความขัดแย้งและไม่เมินเฉยต่อความขัดแย้งนะคะแต่ว่าเขาจะทำมากขึ้นไปกว่านั้นอีกนะคะในการที่จะพยายามสร้างบรรยากาศแห่งมิตรไมตรี พี่น้องคะ คนที่มีใจบริสุทธิ์ จะนำไปสู่การสร้างสันติโดยปริยาย บ่อยครั้งนะคะเราจะพบว่าสาเหตุของการทะเลาะกันการขัดแย้งกันหรือการสู้ความกันเนี่ยนะคะมักจะมาจากความไม่จริงใจ มีเจตนาอื่นเคลือบแฝง หรืออาจจะมีความขมขื่นหรืออาจจะอิจฉาริษยากันและอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นนะคะความจริงใจความบริสุทธิ์ใจ จึงเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นพื้นฐานนะคะของการคืนดีกันอย่างแท้จริง พี่น้องคะพระเยซูคริสต์ทรงปรารถนานะคะที่จะให้คริสเตียนทุกคนนะคะเป็นผู้ที่สร้างสันติในสังคมในชุมชนในคริสตจักรที่เราอยู่พระเยซูคริสต์ทรงเป็น Prince of Peace พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์สันติราชพระองค์ปรารถนาให้ลูกของพระองค์นะคะเป็นผู้สร้างสันติ เราเป็นลูกของพระเจ้าเราก็ต้องสร้างสันติ พี่น้องคะในการสร้างสันตินะคะอยากจะหนุนใจว่าบ่อยครั้งเนี่ย ก็ต้องพบกับความเจ็บปวด ถ้ามีการทะเลาะกัน ก็ต้องหาทางให้เกิดการคืนดีกันยกโทษอภัยกันและกันรับฟังอย่างเข้าใจเปิดใจไม่ลำเอียงเราเองต้องมีทัศนะ ที่มุ่งที่จะหาทุกวิถีทางนะคะที่จะทำให้เกิดการปรองดองกันการคืนดีกันพี่น้องคะการสร้างสันติบางครั้งจึงต้องอาศัยความกล้าหาญ ความถ่อมใจ ต้อง มองข้ามความรู้สึกเสียหน้า และยินดีที่จะเป็นฝ่ายริเริ่มก่อน และนี่นะคะเป็นคุณลักษณะของประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ ลูกของพระเจ้าก็ต้องสร้างสันติเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์สันติราช เอาละค่ะพี่น้องคะเรามาถึงคุณลักษณะที่ 8 คุณลักษณะประการสุดท้ายนะคะอยู่ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 10 ถึง 12 ตอนนี้เนี่ยยาว 3 ข้อเลยนะคะดิฉันจะอ่านให้ฟัง คนที่ถูกข่มเหงเพราะเหตุความชอบธรรมก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาทั้งหลาย เมื่อพวกเขาจะติเตียนข่มเหงและนินทาว่าร้ายท่านทั้งหลายต่างๆเป็นความเท็จเพราะเรา ท่านก็เป็นสุขจงชื่นชมยินดีเพราะว่าบำเหน็จของพวกท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์เพราะพวกเขาข่มเหงบรรดาผู้เผยพระวจนะที่อยู่ก่อนท่านเหมือนกัน พี่น้องคะเรามาถึงคุณลักษณะสุดท้ายของผู้เป็นสุขหรือผู้ที่ได้รับพระพร ใน3ข้อนี้นะคะข้อ10 11 12เราฟังแล้วเราอาจจะรู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมนะคะพระเยซูนะครับมาสอนเรื่องการถูกข่มเหงเนี่ยนะครับต่อจากการสร้างสันติทำไมพระองค์มาพูดเรื่องการเป็นอริการต่อจากการพยายามช่วยให้คืนดีกัน พี่น้องคะ ในโลกแห่งความเป็นจริง การพยายามที่จะให้มีการคืนดีกันอาจจะไม่สำเร็จทุกครั้งไปนะคะ ยิ่งกว่านั้นนะคะอาจจะมีบางคนหรืออาจจะมีบางฝ่ายนะคะที่พยายามที่จะต่อต้านขัดขวางหรือว่านินทาว่าร้ายเพียงเพราะว่าเรายืนหยัดในการที่จะเป็นคนชอบธรรมในแบบของพระเยซูคริสต์ พี่น้องคะเมื่อการติเตียนหรือการข่มเหงเกิดขึ้น อันนี้น่าสนใจมากเลย พระเยซูคริสต์ต้องการให้เรานะคะในฐานะที่เราเป็นสาวกผู้ติดตามพระองค์เนี่ยพระองค์ต้องการให้เราตอบสนองอย่างไรดิฉันรู้สึกสนใจมากนะดิฉันชอบข้อนี้มากนะคะ คำตอบของพระเยซูคริสต์นะคะที่ต้องการให้เราตอบสนองต่อการถูกกดขี่ข่มเหงนะคะคำตอบของพระองค์อยู่ในข้อที่12พระองค์บอกว่า จงชื่นชมยินดี พี่น้องคะพระเยซูคริสต์ไม่ได้ต้องการให้เราแก้แค้นกลับนะคะหรือไม่ได้ต้องการให้เราตอบสนองแบบวิถีของชาวโลกนะครับแต่ว่าลูกของพระเจ้านะครับจะไม่แสดงความโกรธเกรี้ยว เราจะไม่ตีโพยตีพายและเราจะไม่รู้สึกสงสารตัวเองนะครับในยามที่เราต้องพบเจอกับการนินทาว่าร้ายหรือเจอกับความไม่ยุติธรรมที่คนอื่นทำกับเรา พระเยซูคริสต์ต้องการให้เราตอบสนองต่อคำติเตียนการข่มเหงด้วยความชื่นชมยินดี แล้วจะทำยังไงคะ พี่น้องคะ พระเยซูคริสต์หนุนใจเรานะคะบอกว่า ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะครับบรรดาผู้เผยพระวจนะผู้รับใช้ของพระเจ้าต่างก็เคยมีประสบการณ์การถูกข่มเหงมาแล้ว พวกเขาถูกกล่าวร้ายมาก่อนแล้วและถ้าเราถูกข่มเหงเราถูกนินทาเพราะเรื่องพระเยซูนะครับการข่มเหงนั้นก็เป็นสิ่งที่ยืนยันในความเป็นคริสเตียนแท้ของเรา พี่น้องคะเราได้ชื่อว่าเป็นพวกเดียวกันกับผู้รับใช้ของพระเจ้าในอดีตนั่นเอง พี่น้องคะการได้ทนทุกข์เพื่อพระคริสต์ เพราะความจงรักภักดีของเราที่มีต่อพระเจ้า จึงไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ต้องทุกข์ใจหรือเศร้าใจ แต่เป็นเรื่องที่น่ายินดีพระเยซูกำลังบอกว่าเรื่องการข่มเหงเป็นเรื่องปกติของการมาเป็นสาวกของพระองค์ พี่น้องคะเช่นเดียวนะคะเช่นเดียวกันกับการมีใจเมตตามีใจบริสุทธิ์คริสเตียนทุกคนต้องรักสันติเป็นผู้สร้างสันติ คริสเตียนก็ต้องคาดหวังเรื่องการถูกข่มเหงด้วย ประวัติศาสตร์คริสตจักรในอดีต ที่ผ่านมานะครับยืนยันเรื่องนี้ได้ดี เราจึงไม่น่าแปลกใจนะคะถ้าเกิดว่าเราเจอการต่อต้าน แต่ว่าถ้าไม่มีการต่อต้านสิคะอันนี้น่าแปลกใจ พระเยซูคริสต์เองก็ทรงถูกข่มเหงนะคะพระองค์ถูกนินทาพระองค์ถูกว่าร้ายพระองค์ถูกทำร้ายร่างกายและทรงทนทุกข์ทรมาน พี่น้องคะถ้าเราเจอ เรื่องแบบนี้จึงไม่น่าแปลกใจแต่เราเองต้องชื่นชมยินดีมีส่วนในความทุกข์นั้นกับองค์พระเยซูคริสต์ คุณลักษณะทั้ง8ประการนี้นะครับของประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ในเรื่องผู้เป็นสุขหรือผู้ได้รับพระพร เป็นคุณลักษณะทั้ง8ประการนะครับที่คริสเตียนพึงจะต้องเป็น เหมือนกับคำสอนเรื่องผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้ง9ประการที่คริสเตียนพึงจะต้องมี ดังนั้นนะคะขอบพระคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าทรงให้เราทั้งหลายได้เป็นประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์และในคำเทศนาบนภูเขาพระเยซูคริสต์ได้สอนให้เรานะคะให้ทราบถึงแนวทางการปฏิบัติตนมีชีวิตอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์พี่น้องคะแผ่นดินนี้คือโลกคือชุมชนคือครอบครัวคือที่ทำงานคือคริสตจักรที่เราอยู่นั่นเองขอชีวิตของเรานะคะจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นอย่างที่พระองค์ทรงพระประสงค์ให้เราเป็น พี่น้องคะวันนี้เราจะพอกันแค่นี้นะคะข้างหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่เราจะมาดูอิทธิพลของคริสเตียนความเป็นเกลือและเป็นความสว่างและจะเป็นตอนสุดท้ายของตอนแรกนะคะของหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องการเป็นประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ในสัปดาห์นี้นะคะก็ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าอำนวยพรทุกท่านนะคะให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงดีนะคะยังไงก็ ติดตามนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตแต่ละวันของเรานะครับ อ่านพระคัมภีร์นะครับหนุนใจนะครับขอพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าที่จะหนุนใจพวกเรานะคะในการดำเนินชีวิตแต่ละวันขอพระเจ้าอวยพระพรสวัสดีค่ะ